สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเรามาอยู่เกม Jurassic Kingdom นั่นเอง กับเว็บไซต์ BetPlay 569 โดยเรามีทุนอยู่แค่ 3,000 บาท มาดูกันนะครับผมว่าผมจะได้กำไรจากเกมนี้ไหม เป็นไงครับเพื่อนๆ แจ็คพอตแตกรัวๆกันเลยทีเดียวและในตอนนี้นะครับ ผมก็มีเงินถึง 40,000 กว่าบาทแล้วครับผม จากทุนแค่ 3,000 บาทเท่านั้น เห็นไหมครับว่าแจ็คพอตแตกง่ายแตกดีขนาดไหน และที่แจ็คพอตแตกง่ายแตกดีขนาดนี้ เป็นเพราะว่าผมนะครับเล่นในช่วงเวลา bonus time นะครับ โอ้โห เข้าไปอีกแล้วครับผม โอ้โห 26,420 ตอนนี้นะครับกำไร โอ้โห เกิน 20 เท่าแล้วครับ สุดยอดไปเลยครับ ที่แตกง่ายแตกดีแบบนี้นะครับ นอกจากเป็นเพราะ bonus time แล้วนะครับ ยังเป็นเพราะเว็บนี้เป็นเว็บแท้เว็บตรง 100%ครับผม ไม่มีล็อกยูทด้วยนะครับทำให้มันแตกง่ายขนาดนี้ นอกจากนี้นะครับยังมีระบบฝากถอน auto นะครับ ฝากถอนรวดเร็วทันใจ 3 วินาทีครับ 10 ล้านก็ถอนได้นะครับ ต้องเว็บนี้เลยครับผม BetPlay 569 นะครับ ใครสนใจก็ add เลยครับผม @BetPlay 569